คลาส Fast Track คอนเซปต์เดิมของเรานะครับ คือเล่นเป็นงาน
คลาสเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเลยตรงที่ว่า
แค่ สิบ นาทีอ่ะผมเห็นภาพที่เราคิดว่าเราอยากจะได้เราอยากจะเป็น
ซึ่งที่เนี่ยตอบโจทย์อย่างชัดเจนเลยครับเพราะว่าผมสามารถเอาใช้ Adapt แล้วก็ลงไปใช้หน้างานจริงได้เลย
คือเราไม่ได้แค่กลยุทธ์ไม่ได้แค่ครีเอทีฟการตลาดเนี่ยได้แน่นอน แถม ChatGPT อีก
ถ้าไม่มาผมจะเสียใจไปตลอดชีวิตครับ
เฮ้ย ทิศทางใหม่ที่คาดไม่ถึงต่อยอดเพื่อจะสร้างแบรนด์ที่มันแตกต่าง
เหมาะสำหรับ เอส เอ็ม อี ที่กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจ
การทำคอนเทนต์ในเชิงกลยุทธ์สามารถเอาไปใช้ต่อยอดในการออกธุรกิจใหม่ได้เลย
แบบตุ๊กตาคุณใส่ได้ไหมเฮ้ย เอ้า คนทำการฝีมือเนี่ยปีละกี่ครั้ง แต่คนแม่งเกลียดกันบ่อยนะ
ซึ่งเราบางทีอยู่ใน safe zone จนเกินไป พอเราได้ระเบิดไอเดีย เราเห็นภาพที่มันกว้างขึ้น การเอาไปใช้งานจริงมันต้อง catch ตรงไหนบ้าง
Customer Journey เนี่ยคือเรียนมาหลายที่นะ แต่ว่าไม่เคยลงปฏิบัติจริงขนาดนี้
คือพี่ตุ้ยกับพี่แสงเขาพยายามจะเข้าใจธุรกิจเรา แล้วมาแกะกันเลยว่าปัญหาเราคืออะไร แล้วเขาเคลียร์จริงๆ เคลียร์จนจบ
คลาสพี่ไม่ใช้เงินแก้ปัญหา เจ้าของต้องรับผิดชอบคิดเอง เพราะเจ้าของรู้ดีที่สุด
เป็นพลังบวกทุกคน open แล้วก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
มันจะทำให้ธุรกิจคุณยั่งยืน
ทำให้เราออกมาจากกรอบตัวเองได้
Personal Brand มันเหมือนกับเรามีรักแรกพบเลยครับ
ผมว่าเนี้ยชัดเจนที่สุดเนี้ยของแท้
นักบัญชีอย่างเราจ่ายราคาเท่านี้นะคะพี่ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มค่ะ
หากคุณไม่มาคลาสนี้นะครับ คุณจะเสียใจไปตลอดชีวิต
คลาส Fast Track เล่นเป็นงานสร้างสรรค์จากการเล่นเพื่อสร้างความแตกต่างให้แบรนด์อย่างชัดเจน แล้วพบกันครับ
อยากโตสวนกระแส upsell แจ้งเกิด เจอกันใน Fast Track เพราะวิกฤต สองพันยี่สิบห้า คือโอกาสของคุณ